บ้านหลังเนี้ยโวนานางขายสนใจติดต่อมานะคะหน้ากว้าง6เมตรลึก12เมตร2ชั้นเป็นเทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะอยู่หมู่บ้านพฤษา3ค่ะสนใจติดต่อมานะคะตามเบอร์ที่บอกไปเนี่ยค่ะขายไม่แพงค่ะต้องการขายด่วนค่ะ น,นี่ถ่ายเฉพาะให้ด,ดูหน้าบ้านนะคะสวยค่ะข้างบนมีดัดฟ้าสนใจติดต่อมาเลยค่ะ